ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางสูตรกรุงเทพนะครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับสูตรของ FC ที่อยู่กรุงเทพได้ส่งมาเป็นสูตรเทียบนะครับ FC นะครับผมสูตรเทียบนะฮะใครมีเลขวิ่งเด็ดๆนะครับเลขวิ่งหลัก10นะครับผมสามารถมาจับกับเจ๊เอี้ยงได้นะครับผมมาจับสูตรเจ๊เอี้ยงได้นะครับเพราะว่าถ้าไม่มีในนี้ไม่ซื้อไม่ต้องซื้อว่างั้นนะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับเพื่อความชัดเจนนะครับ FC ครับคือตัวเลขชุดนี้เป็นตัวเลขเทียบนะครับ FC บางท่านอาจจะว่าเปิดมาแล้วทำไมตัวเลขหลายตัวจังเลยไม่ใช่นะครับผมเป็นตัวเลขสำหรับคนที่ชอบเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งแล้วชุดประหยัดงบคือสมมุติว่าวิ่ง1ก็ลองมาเทียบดูของสูตรเจเอียงนะครับโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมไปฟังดีกว่าว่าเลขเทียบจะเป็นแบบไหนสูตรมาจากกรุงเทพนะครับผมมารับชมรับฟังกันครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเจ๊เอี้ยงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อันรอบนี้จะเป็นสูตรของเจเอียงคือเก่าแต่ว่า FC ทางอื่นตัด
อ่า รอบนี้นะ
จ้ะ
จะอธิบายให้ฟังก่อน มันเป็นของ FC ใจดีกรุงเทพ
ค่ะ
สูตรสองตัวตรงแกบ่เคยหลุดจักเทีย
อืม
แกจะมาเข้าทั้งบนทั้งล่าง จะมาแบบนี้ตลอด แต่ว่างวดก่อนน่ะ งวดที่ผ่านมา คือเจ๊เอียงเอาลงให้ผิด
ผิดแบบไหนเจ๊
ผิดแบบว่าเอามันมาสองกระดานมันบ่สองกระดานมันมีเก่ากับใหม่
อ่า อ่า
เรามาเขียนวันที่เขามาเขียนวันที่ใส่ไว้อาเจ๊เอียงมาเขียนเอาเอง
ครับ
มันเป็นตัวหนังสือซ้ำกัน ตัวเลขซ้ำกันเขาก็เลยคิดว่ามันเป็นของเก่า
อ๋
ครับ
แต่ว่าแล้วว่าตัวเลขมีสิทธิ์ที่จะซ้ำกัน
อ ค่ะ
เขาเราบามันของเก่าเขาเราเอาออกแล้วเขาเอาอีกกระดานหนึ่งขึ้นก็เลยผิด
เอาออก
แต่ว่าก็ขอโทษหลายๆ
โอ
รอบนี้คือ้เช็คแล้วเรียบร้อยแล้ว
เอามาผิดงวด
ตัวฮิตแม่นบ่รอบ
แม่นเอามาผิดงวด
เพราะว่ามันเป็นเลขซ้ำ
<laughs> มันเป็นงวดเก่ามันเลขเป็นเลข
เป็นงวดเป็นเลขซ้ำ
เพิ่นส่งมาสองแผ่น
แม่นเป็นเลขซ้ำแล้วเป็นเลขต่อเก่า
เขาเลยคิดว่าเป็นอันเก่า
แม่นเขาเลยคิดว่ามันเป็นอันเก่า
ค่ะ
FC บ่ต้องตกใจเด้อว่ามันเป็นอันซ้ำกันเพราะว่าเขาถามเราแล้วว่า มันมีสิทธิ์ที่จะมาซ้ำกันได้
อ๋
อ่า
เนาะ
อ
อ่ะ
บัดนี้สูตรนี้สิเป็นสูตรแบบว่า เทียบเลขเลยบ่ค่ะ
แม่นสูตรนี้จะเป็นเทียบเลข
เทียบเลขเจเอียงเลย
ก็จังเอามาหกตัวน้ำเฮาแล้วสูตรของเจ๊เอี้ยงแล้วหกตัวมาแล้ว
ครับ
ค่ะ
สำหรับหกตัวนั้นเฮาก็มาเทียบมึงอีกสูตรนี้อีก
อืม
มันจะเหลือสามตัวเหลือสองตัวน้อยลงเข้าไปอีก
โอ
อ๋อ
้
วันนี้เราบอกว่า ดังมาจากไส้กะยาถ้ามาเบิ่งหลักของเราแล้วบ่มีบ่ต้องซื้อให้เสียเงิน
อืมมัน
เดี๋ยว
เราจะบอกมาแบบ
บอกมันจันเลย
เดี๋ยวขอถามหน่อยนะครับเจ๊เอี้ยงครับผมสูตรเนี้ยเรามาเทียบใส่สูตรเกาหลีได้ไหมครับผม
ได้เอามาใส่ก็ได้นี่แหละปรารถนาคือเขาว่า คือจังเพิ่น เปลี่ยนกันแลกเปลี่ยนกัน
อ่า
แบบว่าเพิ่นจะเอาเจ๊เกาหลีมาหลักมาหลัก
ครับ
ของเจ๊เอี้ยงมาหลัก
อ่า
แต่ว่าของคนนี้บ่มีหลัก ของFC กรุงเทพนี่บ่มีหลัก
อืม
คือมีตั้งแต่หลักหนึ่งหลักศูนย์จนถึงหลักเก้า
ครับ
คืออาศัยหลักโดยตรงจากเจ๊เกาหลีแล้วก็จากเจ๊เอี้ยง
ครับ
แล้วเขาก็มาเบิ่งหลัก เพราะว่าเราบ่มีหลัก
โอ
อ้ืม
จาก16เอ้ย12ตัวให้มันเหลือน้อยลงใช่ไหมครับ
แม่นแม่นแม่น
อืมโอ้มันก็ลด
อ่า
ประหยัดงบเลยครับนี่
แม่นประหยัดประหยัด
ประหยัดเนาะ
ธรรมดาแล้วแตะกอนเนี่ยเราจะซื้อหมดเลย
ครับ
ค่ะ
อันนี้สูตรใช่ไหมฮะ
จะซื้อหมดเลย อันนี้สูตร
คือความหมายว่าเป็นสูตรเทียบใช่ไหมครับเจ๊
เทียบ
เทียบเลข
เทียบเลขสมมุติว่าของเจ๊เกาหลีมาหนึ่ง
อ่า
เอามาเบิ่งวันหนึ่งมีตัวใด
อ๋อแค่นั้นเอง
นี่หนึ่ง
อ่า
โอ
ก็ 11แล้วก็19 แล้ว15 จะมีแค่เนี้ย
้ เก้า 15 อ๋อคือเฮายึดสองตัวหลักที่เขาให้มาแค่นั้นเอง
ครับ
แมน
เทียบกับของเจเกาหลีคือ
แต่ว่าถ้าจะให้แม่นมันจะต้องหลักมันจะต้องอยู่ที่หลักสิบ
ครับ
อืม
ถ้าคิดว่ามันสิมาหลักหน่วยก็ให้มาเพราะว่าเราบ่ให้กลับ
เอาตัวตรงๆเลยติเจยัง
แต่หลักหน่วย ถ้าหนึ่งมาหลักหน่วยก็จะเป็น31 51แล้วก็71แล้วก็91แต่ว่าถ้า
อันหนึ่ง อ๋อ
หนึ่งมาหลักสิบจะเป็นได้แค่สามตัวนี้
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าจะมาหลักหน่วยหรือหลักสิบอะเจ๊
ไม่มีใครรู้หรอก
นั่นแหละครับ
นอกจาก
นอกจาก
ไม่มี
ว่า
เราจะ
ใครรู้
ไผมี
เอาให้หมด
ใช่
เลขลักแม่นๆนะ
แมนอยู่ที่หลักสิบ
ไผมีเลขลักแม่นๆก็จับ้เลย
โอ
ถ้าเขาซื้อเหมือดก็มี11 19 15
ค่ะ
ถ้าจะเห็นเป็นหลักหน่วยเขาก็บ่ต้องกลับเขาก็ไปซื้อให้หนึ่งไปอยู่ที่หลักหน่วย
ครับ อืม
กันหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัว
อื
อ
มื
ม
คือของแกบอกว่าสูตรสองตัวตรง
ไม่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับ
อ๋อไม่ต้องกลับเลย
บ่ต้องกลับ
ก็ประหยัดงบอีกตัวนี้เจ๊ยัง
ถ้าเป็นหลักสิบก็มีแค่ได้สามตัว แล้วเขาก็มาซื้อ31 51 71 91แบบบ่ต้องกลับคือเรา
อ๋อ
อืม
สูตรหนึ่งหลักหนึ่งของเจ๊เกาหลีเนาะ
ครับ
จะมาล่าง
มาล่าง
ส่วนมากเขาก็ไปฟันที่ล่างก็ประหยัดงบอีกมาเขาบ่ต้องไปฟันบนแต่ว่าสำหรับผู้มักว่ามันจะไปบนไปล่าง
ครับ
อันนี้ก็แล้วแต่ส่วนบุคคล
ครับ
แม่นบ่
เจ๊เกาหลีนี่จะมาหนึ่ง
จะมาหนึ่ง
กับสอง
กับสองงวด
กับสอง
แล้วสองจะมีตัวไหนบ้างครับเจ๊
ถ้าเป็นสองถ้าสองมาหลักสิบ
ครับ
จะเป็นได้แค่27แล้วก็23
ถ้ามาหลักหน่วยล่ะครับสอง
ถ้ามาหลักหน่วยมองในนี่คือบ่มีหน่วยจักตัวเลย
เอ้า ก็มีแค่สองตัวเอง
มาได้แค่หลักสิบหลักสองถ้ามาสองจะเป็นได้แค่หลักสิบจะบ่ได้เป็นหลักหน่วย
โอ้ อืม
คือมีแต่หลักสิบ
ครับ
หลักหน่วยบ่มีติดสองแค่ตัวเลยนะ
แมน
เห็นไหม
ครับผม
ค่ะ
เห็นไหม
ก็ลดต้นทุนได้เยอะนะครับประหยัดงบนะครับผม
แมน แล้วถ้าจะซื้อติดสองก็ให้แค่27กับ23เท่านั้น
ครับ
ถ้าบ่มีในนี่ถ้ามักหลักสองถ้ามีติดสองถ้าบ่มีในนี่บ่ต้องซื้อ
คันบ่มีในนี้บ่ต้องซื้อ
แมนเพราะว่าแก้แล้วกลับกัน
คันว่ามาแต่ทางใดบ่มีในนี่คือบ่ต้องซื้อเลย
แมน
เสียดายรอบก่อนดูผิดเนาะเจเนาะเข้าไหมครับรอบนั้น
เข้าทั้งบนทั้งล่าง
เข้าทั้งบนทั้ง
โอ้
คือว่าได้
ล่าง
เสียดายคัก
จับออกมาให้เบิ่งเนาะ
ครับ
เข้าทั้งบนทั้งล่าง รอบนี้ สำหรับผู้มัก85เขาก็เบิ่งสมมติว่าผู้มัก85เขาก็มาหาเบิ่งฮะ85มีบ่บ่มีเนี่ยแล้วบ่มีเขาบ่ต้องซื้อ58มีบ่บ่มีอ๋อบ่ต้องซื้อ
อืม
ประหยัดงบเยอะแยะเลย
อืม
โอ้
อืม
ใครชอบหลักเก้า
แม่นอยู่
ก็มีสามตัว
ก็มีแค่สามตัว
91 99 95 อย่างนี้เนาะ
หลักแปดก็มีสองตัวได้ซ้ำ
ตัวไหนที่จะได้กลับเพิ่นจะกลับมาให้พร้อมเรียบร้อยเหมือน95กับ59เห็นบ่
ครับ
อ๋อเพิ่นแล้วแต่หลัก อ่า
แมน ตัวไหนจะได้กลับเพิ่นจะกลับมาพร้อม
ค่ะ
แบบ19เห็นไหม19เห็นไหม91กับ19เห็นบ่เพิ่นจะกลับมาพร้อม
แต่ว่าเฮาให้ FC ประกบได้อยู่เนาะเลขเจ้เกาหลี
แมน 15 กับ 15กับ51อ่ะเพิ่นกลับมาพร้อมเรียบร้อย
อ๋
อืม
ส่วนไหนที่จะได้กลับเพิ่นจะกลับมาพร้อม
อ อ๋อเข้าใจแล้ว
คือสูตรนี้เพิ่นไปร่ำไปเรียนมาเพิ่นบ่อยากให้ไผ
ครับ อืม
ค่ะ
อันนี้คือจังเฮาเอามาแชร์กันกับเพิ่น
ครับมา
เอามาแชร์กันแบบว่าเขามีหลัก เพิ่นบ่มีหลักแบบว่าเพิ่นรูดหมดเลยแบบเนี้ย
ครับผม รอบนั้นเสียดายเนาะโอ้ยไปดูวันผิดนะครับผม
ลงรอบแรกต่างหากเลย
อืม
ลงเพิ่นอนุญาตลงให้รอบแรกต่างหากเลยล่ะโอ้ยเขาก็มาเบิ่งว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกันของกับงวดก่อนนะ
ครับ ครับผม
เอามันเป็นเลขตัวเดียวกันสงสัยว่าแม่นกระดานนี่ต้องเป็น
แสดงว่าเจ้าของ
ครับ
อีกกระดานนี้
จำผิดเด้เนาะ
แม่นบ่แม่นใช่จำผิดคือเป็นตัวเลขตัวเดียวกัน
ตัวเลขตัวเดียวกัน
แล้วเขียนใส่ใกล้ๆกัน
ใช่มันมีสองชุดไง
ครับ
ชุดหนึ่งกับตัวเก่ามันจะเป็นตัวเดียวกัน
อืม ค่ะ
ครับ
อีกชุดหนึ่งมันจะบ่ตัวเหมือนกันเขาก็เลยคิดว่าจะเป็นชุดที่บ่เหมือนกัน
อืมเอาดูนะครับผม
โอ้ยเอา
รอบนี้น่ะแกบอกว่ามันชนกันมันมีสองกระดานคือกันมันชนกันเป็นเลขตัวเดียวกันก็เลยเหลืออยู่กระดานเดียว
ครับ คือคลิปนี้คือเป็น สูตรเทียบนะครับผม
สูตรเทียบ
บางที FC บอกว่าทำไมหลายตัวจังไม่ใช่นะครับผมเป็นสูตรเทียบนะฮะ
ใช่ไม่ใช่นี่คือเป็นหลัก
ค่ะ
เทียบหลัก
สำหรับ FC ชอบหลักไหนนะครับผม
เลือกเอามีแค่สองตัวสามตัวได้ซ้ำไป
ครับเพื่อความชัดเจนนะครับผมคือ
อ่ะ อ่า
บ่แนะนำให้ซื้อเบิดแล้วจ้ะ
ครับผม
บางคนก็จะรูดหมด
ค่ะความหมายว่ามักหลักใดให้มีแค่นั้น
แม่น
ครับ
จังห
มันลงทุนเยอะ
ลักศูนย์ก็มีแค่0 7 0 3หลักหนึ่งก็สิมีแค่สามตัวจังซี้
แมน แมนแมน
เพิ่นบ่ได้ว่าให้เฮาซื้อหมดเนาะเปียง
อืม
บ่ได้ว่าให้ซื้อเบิดจ้ะคือหาหลักมาแบบเจ๊เกาหลีนี่
แต่แค่ว่าเฮามักหลักใด จ้า
อ่า
นี่เห็นไหมหลัก
นี่ละ แม่น
อันนี้คือเจ๊เกาหลีเรามีหลัก
อืม
ครับ
เจ๊เกาหลีมีหลัก
มีเลขวิ่ง
มีเลขวิ่งคือหลักของเราคือวิ่ง
ครับผม
ดูของเพิ่นแล้วมันบ่หลุด ดูขนาดเพิ่นแล้วเพิ่นบ่หลุดเอาก็มาหาเบิ่งสอง สองมีตัวใด
อืม
สองในนี่มีบ่ ในนี่มีบ่มีแค่27กับ2 2 3
ครับ
ที่เขียนว่า0 1 2 3นี่คือหลัก
คือหลัก
อืม
หลักหนึ่งหลัก0หลัก1หลัก2หลัก3หลัก4
ค่ะ
ครับผม
ไปจนฮอดหลัก9
ค่ะ
อันนี้บ่แนะนำให้ซื้อเบิด
ครับ
แนะนำว่าหาหลักแบบนี้
หาเป็นหลักซื่อๆ
ก็คือว่าใครมีเลขวิ่งที่แม่นๆสามารถมาจับของ
มาจับเอา แม่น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 
ให้มาจับใส่หลัก
เจ๊เอี้ยงได้นะครับ
จ้ะ ถ้าอยากให้แม่นคักอีหลีเอาหลัก10นะจ้ะ
หลักสิบใช่ไหม
หลัก10จะแม่นกว่า
อืมหลักหน่วยนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่
ถ้าหลักหน่วยนี่เขาจะได้มาหาแบบนี้เห็นไหม
อ่า
หลักหน่วยเห็นไหมมันมี1ด้วยเห็นไหมเขาก็จะได้มาหาหลักหน่วย
ครับ
ที่จริงถ้าเป็นหลัก10เขาจะได้แค่ซื้อแค่3ตัว
ครับ FC ใครมีหลักสิบแม่นๆนะครับสามารถประกบกับ
แม่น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 
เลขสูตรของเจ๊เอี้ยงได้นะครับสองตัวตรงไม่ต้องกลับนะครับ
อืม
แม่น
ผม
ฟาดเป็นสามตัวตรงเลยตัวนี้ความหมาย
เจ้าของเขาบอกว่าบ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับ
ถ้างวดใดที่มันมาชนกันแบบว่าสองกระดานแล้วมันเป็นกระดานเดียว มันเป็นเลขตัวเดียวกันสองกระดานแบบเนี้ย
ครับ
มันเป็นเลขตัวเดียวกัน งวดนั้นเพิ่นจะทุ่มหลาย
ครับผม
เพิ่นจะทุ่มหนักของเพิ่นนะ
อืม ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของเลขสูตรของเจ๊เอี้ยงนะครับ FC จากกรุงเทพได้ตัดมานะครับเนาะคือเป็นสูตรเทียบนะครับ FC ครับผมอันนี้คือไม่ใช่ตัวเลขที่เน้นซื้อนะครับเป็นสูตรเทียบนะฮะสำหรับเลขวิ่งนะครับผมใครมีเลขวิ่งที่แม่นๆนะครับหลักสิบนะครับผม ก็สามารถมาจับใส่สูตรของเจ๊เอี้ยงได้นะครับผม ครับก็ลองพิจารณาดูนะฮะทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ FC ครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ